เป็นแบบเหมือนเป็นร้านแบบ ชาวบ้านนะครับ ที่เขาเปิดแล้วก็แบบอ่า เป็นร้านอาหารชุมชน ชุมชนก็ถือว่าดีเลยบรรยากาศดี ติดริมคลองด้วย สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่อยุธยานะ แล้วผมก็หลงทางนะครับ คือจะมาหาก๋วยเตี๋ยวกิน บังเอิญ สิริมาพามาอีกร้านหนึ่งมาร้านนี้เลยครับ นี่บ้านไม้ริมคลองนะครับก๋วยเตี๋ยวเรือเขาบอกสิบห้าบาทนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามีอะไรมั่งนะครับ คือ จริงๆก็จะมาหาอะไรรองท้องรอรอเพื่อน นัดเพื่อนไว้ที่อยุธยาบ้านเจนะ แต่พอดีเราอ่ะดันแบบมาถึงก่อนเพื่อน เพื่อนยังอยู่หนองจอกอยู่เลยตอนนี้กำลังออกมาเราก็เลย หาอะไรมากินรองท้องก่อน ก็เลยจะมาร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ครับ เดี๋ยวเรามาชมกัน เป็นบ้านไม้เรือนไทยเลยนะครับ เราไม่ได้ อันนี้เราไม่ได้บอกนัดแนทเลยนะ คือเราก็สุ่มมาเราก็จะมาถ่ายด้วยก็คือเหมือนมารีวิว อ๋อไม่ใช่ อันนี้นู่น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 หลังนู้นหลังนู้น ที่ผมเข้ามานี่เส้นทางอยู่ตรง อ่า อะไรนะ อบต.ตำบลชุมพลหรือเปล่า ชุมพลพลีหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจ ผมมาตาม จี พี เอส สวัสดีครับ อุ้ยเขามีระเบียงมีอะไรด้วยนะ บรรยากาศดีเลย มาถูกร้านมาถูกร้าน ครับผม สวัสดีครับ
ค่ะนั่งนั่นก็ได้ลูก
มีก๋วยเตี๋ยวอะไรบ้างครับนี่
มีหมูมีเนื้อค่ะ
อ๋อมีหมูมีเนื้อนะครับ
แล้วก็มีของทานเล่น
โอเคครับนี่ร้านร้านตั้งอยู่ที่ไหนนะครับ
ถุงทองอะไร อ่าตำบลหัวรอค่ะในวัดแม่นางปลื้ม
อ่า โอเคครับ เพราะว่าผมผมสุ่มมาตาม จี พี เอส ไงพอดีนัดกับเพื่อนก็เลยมาหาลองท้องก็เลยโอเคมานี่
อ๋อ ในวัดแม่นางปลื้ม
ครับผม
นั่งบาร์ก็ได้
เดี๋ยวเราไปนั่งข้างบนดีกว่า
ไปดูก่อนไหม
ดูดีกว่า
ข้างบนมันจะใบไม้เยอะหน่อยเปิดชอบระวังหัว แต่รองเท้าขึ้นไปได้เลยจ้ะ
ว้าว นี่ครับบรรยากาศดีเลยนะริมคลองแบบ เป็นแบบเหมือนเป็นร้านแบบชาวบ้านนะครับ ที่เขาเปิดแล้วก็แบบอ่า เป็นร้านอาหารชุมชน ชุมชนก็ถือว่าดีเลยบรรยากาศดี ติดริมคลองด้วย ก็เดี๋ยวเรามารอชมก๋วยเตี๋ยวกันนะครับ มีเนื้อด้วยถูกใจผม ผมสายเนื้อโดยตรงอยู่แล้ว เรามารอชมกันครับป๊าบอ่า มีทั้งก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับเออ
ค่ะ มีเนื้อมีหมูค่ะ
ชามเท่าไหร่ครับ
มีสิบห้าสามห้า
อ่า
แล้วก็แยกหม้อนะคะ
ครับ ครับอ่าแยกหม้อเลย เพราะว่าอยู่แถวนี้มันก็มีทั้งอิสลามด้วยนะครับ
อันนี้ฝั่งนู้นหมด อิสลามเยอะค่ะ แต่อิสลามก็เข้ามาทานอยู่
ดูของเขาครับเว้ยสิบห้าบาทนะท่านผู้ชม เน้นๆเลยนะ
ขายเท่านั้นค่ะ
สิบห้าบาทนะท่านผู้ชม หากินยากนะ ทุกวันนี้ก๋วยเตี๋ยว ราคาสิบห้าบาท ก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับนี่สิบห้าบาท
อันนี้เล็กเล็กแห้งเล็กน้ำนะคะ
หากินยากนะครับ อ่าครับ ขอบคุณครับ อืม เจ้มจน เข้มข้นเลยครับ น้ำซุป ได้เลย เริ่มปรุงกัน สิบห้าบาทค่อนข้างทุกวันนี้ก็หากินยากนะ ไม่ไม่แทบจะมีเนื้อเนื้อด้วยนะครับ นี่ก็ถือว่าโอเคเลยชิ้นแบบใหญ่ๆปรุงนิดนึงครับ เขาจะมีของทานเล่นเยอะแยะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกุ้งไก่พัน อะไรเนี่ย เปาะเปี๊ยะเอยนักเก็ตเอยก็มีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแคบหมู แบบชุบแป้งทอด มา อืม ดีเลย สิบห้าบาทนะ บรรยากาศนี่เกินราคาดีมาก ถ้าใครอยากมานะ ร้านบ้าน บ้านไม้ บ้านไม้ริมคลองนะครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือ ชามสิบห้าบาท มาตาม จี พี เอส ได้เลย Google ขึ้นเลย ผมก็มาตาม Google นะครับ ร้านจะอยู่ติดริมคลองอยู่มาข้างๆวัดนะครับ รับรองว่าคุ้ม บรรยากาศดีมาก แบบชาวบ้านชาวบ้านเลยครับ เป็นกิจการครอบครัวนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม